誠の道に
หมดตี้ดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะ และนี่ก็คือ rank เกมแรกของซีซั่น 4 ความเดิมตอนที่แล้วก็จบอยู่ที่Conqueror 11 ดาว และซีซั่นนี้เราก็เริ่มต้นที่ rank Diamond โอ้โห ของรางวัลซีซั่นนี้ก็จะเป็น skin ของเอเซนกานั่นเอง เกมนี้กดมากับรุ่นน้องหนึ่งคนนะคะปะไปดูกันเลยว่าเกมแรกเราจะเป็นยังไง มาลุ้นกันว่าจะได้ดาวหรือว่าจะเสียดาว และฮีโร่ที่เปิดประเดิมในวันนี้ก็คือ arum นั่นเอง ได้เล่นตำแหน่ง support อีกแล้ว ตำแหน่งที่ทุกๆทีมอยากมีแต่ไม่มีใครอยากเล่น มาปัดฝุ่น arum ซะหน่อย ไม่ได้เล่นนานเหมือนกันนะตัวเนี้ย ต้นเกมก็ไปช่วย mage เคลียร์เลนกลางเหมือนเดิม อ๋อ เกือบลืมบอกไปทุกคนไม่ต้องตกใจ map นะ มันเป็นคลิปที่ดองไว้อีกแล้ว เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งอัพ patch แล้วก็ map เปลี่ยนไปก้อนหินเยอะมากเลย ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ระลึกใน map เดิมแล้วกัน จากเลนกลางก็วิ่งเข้าสู่เลน carry มาช่วย carry เราหน่อย อ้าว arum ได้เล่นนานกลับมาเล่นอีกทีก็ตำแหน่ง
เอา
first blood เหมือนเดิมอีกแล้ว
อะไรกัน ใจเย็นๆเด้อ
พอตื่นลืมตาดูโลกอีกครั้ง พวกเราก็มานัวกันที่เลนกลาง
บวกอีกแล้วเหรอ
แล้วในที่สุดป่าเราก็ต้องวิ่งมาเติมไฟ เพราะพวกเราเปิดแล้วไง โอเคพอละ ถอยก่อนดีกว่า ไม่มี skill เล่นแล้วอะ พอเติมพลังกลับมา พวกเราก็พร้อมที่จะ fight กันต่อ จังหวะนี้ทีมตรงข้ามพยายามจะมาดันป้อมเราเนี่ย และนี่ก็คือบทลงโทษของผู้บุกรุก ถูกส่งกลับบ้านไปซะเลย อ้าว เทปแวน ยังมีคิวเลนที่ยังรอดเอาวิ่งไปเกาหลังให้เขาหน่อย
ปาดแค่ทีเดียวนะแค่นี้แค่ปาดแค่ทีเดียวนั้นเนี่ย
ตัดภาพมาที่จังหวะนี้ fight อีกแล้วทุกคน มันคือความสุขอย่างหนึ่งของการเล่นฮีโร่ตัวนี้เลยนะทุกคน เพราะว่า ulti arum ล็อกสนุกมาก ตอนนี้เราพยายามที่จะกดดันเอาป้อมนี้ของฝั่งตรงข้ามนะ creep รีบๆเดินหน่อยแล้วอยากจะตีป้อมแล้วเนี่ย แต่ทีมตรงข้ามเขาก็ยื้อไว้สุดชีวิตเหมือนกันนะโอ๊ย ต้องหนีกลับแล้วอะ ความนัวของเลนบนยังไม่หมด ทุกคนก็ยังมาไฟกันอยู่แถวๆนี้เหมือนเดิม ไอทีมพวกเรามันก็เลือดนักสู้ด้วยดิ จังหวะนี้คือใส่สุดทั้งสองทีมอะ ในที่สุดไฟนี้ทีมพวกเราก็ชนะ
หมดตี้ดีครับ ไปดันไปดันไปดันอื่นเลย ไปดันอื่นเลยพี่ไปดันกลางได้เลยเดี๋ยวผมตีคนเดียวเอง
จังหวะนี้ทีมพวกเราก็ได้โอกาสดันเลนกลางของทีมตรงข้าม
ไปเอา
แต่ฝั่งเขาก็ทยอยเกิดกันขึ้นมาแล้วอะแต่พวกเราก็ยังฝืนอยากจะได้ป้อมนี้
ต้องไม่ถอยเขาไปเล่นทำไมหน้าคอมเขา
ความห้าวของพวกเราก็ถูกเบรกโดยการส่งกลับบ่อและจากไฟเมื่อกี้ก็เกิดความวิกฤตจนได้ ทีมตรงข้ามเขาได้โอกาสดันป้อมเราคืนมาจนถึงเกือบหน้าบ้านแล้วอะแต่โชคยังดีพวกเราทยอยเกิดขึ้นมากันทันอยู่
จะแพ้เนี่ย
ก็พากันมากันไว้ก่อน ไงล่ะ ความห้าวเกือบแพ้ไหมล่ะ พอพวกเราดันเลนขึ้นมา ก็เกิดไฟนัวๆที่เลนกลาง เพราะว่าทีมตรงข้ามเขาก็ยื้อไว้ไม่ยอมให้พวกเราดันเลนคืนเหมือนกัน แต่ในที่สุดพวกเราก็ชนะไฟแล้วก็กลับมาทำภารกิจดันป้อมมันนี้ให้สำเร็จในที่สุดก็ได้ป้อมนี้สักที
ดันไป วิ่งเข้าไปค้ำมันได้พี่คีบเข้าเสียงวิ่งเข้าไปลึกๆเลยนะ
โอเคได้อ้าวเฮ้ย แล้ว arum ก็วิ่งเข้าไปก่อนคลิปโดนป้อมยิงเลย
วิ่งเข้าไปเลยมันจะไปกลัวมัน
โอเค ได้ตามที่ขอ จังหวะนี้ต้องยอมแลกเลย ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ จากตำแหน่ง support สู่ตำแหน่งกองเชียร์ ตอนนี้ต้องเอาใจช่วยเพื่อนที่เหลือแล้วแหละ ว่าทีมพวกเราจะตีบ้านเขาแตกทันหรือเปล่า และเพื่อนร่วมทีมที่เหลือก็ส่งทีมตรงข้ามกลับบ้านยกตี้ แล้วก็ช่วยตีบ้านเขาแตก ทำให้พวกเราชนะไปในที่สุด ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนสำหรับ1ดาวนะคะ